ตรวดหวยหวยห,หาหนอยประจํางวดวันที่8ตุลาคม2565ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับเอเก่าและ FC ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สําคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารให,ใหม่ๆจากผมบ๊อบบี้สารดีนะครับ